เล่นจั่งซี้นี่สุดยอดเลยวันดอก
สามแต้มครับพี่น้อง จัดไปให้เนาะครับเนาะครับไอ้ไส้นกกระโจมเนาะครับเนาะหมันบ่หมันเดี๋ยวสิมีคลิปให้เบิ่งพี่น้อง
อืม
เอาครับผมครับสวัสดีมาพบมาพอกับบ่าวต้องคือเก่าเหมือนเดิมอีกเช่นเคยครับมื้อนี้ก็มาบ้านอ่ารุ่นพี่ก็สิไปต่อนกน้ำเพิ่นคือเก่าเนาะครับเซียนนกกระโจมพี่น้องเพิ่นได้คักได้แหน่แต่ซั่นดอกก็เลยเพิ่นได้ชวนไปต่อพี่น้องเพิ่นว่ามีไม้เด็ดครับ อ่าจั่งใดก็ตามบ่าวต้องมาเนาะเดี๋ยวบ่าวต้องสิพาพี่พาน้องแม่นบ่ได้ก็สิพาไปเบิ่งบรรยากาศทำเลสำหรับผู้เฮ็ดงานเมืองกรุงเมืองไกลจากบ้านเกิดไปเนาะพี่น้องเนาะเออเห็นบรรยากาศทำไร่ทำนาเออตรงไร่ตรงนาก็เฮ็ดให้เราหายเซาคิดฮอดบ้านฮอดช่องเดะสำหรับผู้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานทางไกลเนาะครับเนาะผู้เฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่บ้านก็อ่าเว้าง่ายง่ายทุกคนมีความอ่าลำบากต่างกันเนาะครับเนาะก็ต้องสู้ไปพี่น้องอ่าเดี๋ยวบ่าวต้องก็สิพาพี่พาน้องเอานกออกไปหาเล่นนำทุ่งนำท่าพี่น้องนะครับมาฮอดบ้านเพิ่นแล้ว
บอกมันใส่กันทีเด้ อ่ามันใส่หล่น เป็นแค่นี้เมื่อวานมันมาหอดกกระดอกพวกนี้บ่ต่อ
แม่นฮอดกกกระเดาแล้วก็กลับคืนไปกกไอ้อิหยังอะ
เป็นไงน่ะ
เออ
เอาก็ใส่หนีรถแล้ว
มันมันมันแขวมันส่ำนั้น
นี่นะใส่เราต้นตาลเลยเอามีเสียงกันอยู่นี่นะ
นี่นะใส่หม้องมันห่มนี่แหละมันแดด
นี่ว่ามันเหยียบลงเอารถไป
นี่บ่นี่น้ำห่มจั่งซี้แหละใส่น้ำห่มนี่แหละ
ยังว่าเหรอ
อืมนี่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 มันมาฮอดนี่นี่นี่กกนี่
นี่อาจจะเป็นต้นขาม
นี่นี่
ต้นขามที่ไหน
เออ
นี่สิยืนบนนี้เลย
กับข้าวกกบักขามนี่มันเข้ามา
แม่นบ่
เออ
หมอคักเลยต้นกระดูกไปมันเดินเหนือเฮามันเหยียบเข้าหมดเลยห่วงนี่มันคือว่าตตตต
แม่น
ผมเหรียญเม็ดไหลอ่ะเม็ดขนนะโอ้ยนกเข้ามา ว่าแต่สิใส่ขนจังสิขันบ่ขันดิ แม่ยังไงไปเจาะคักเจาะ แล้วมันเปลี่ยนต่ำเลย เป็นเหนียวมันนู่นเหนียว
ได้ล่ะ
ที่ที่มั่น้
โอ โอ้เป็นตาย้านแต่พู้นน่ะ
นี่เรานกโลดินตายได้เหรอนี่กันเทียน
พู้นน่ะ
เอาด้ามมันก็เด็
เอา
มันสิลงดอกกันใส่นี่ใส่รถ
ใส่น้ำมันนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ลูกพี่ว่ามันห่าวอยู่นี่ ตีตะไลตับๆอยู่นี่แหละครับนี่นี่นี่ห่วงอยู่ตอนหน้านี่ แล้วก็สิใส่นี่ล่ะ เอ้า โอ้ ไม่อีกแล้วลูกพี่เดี๋ยวเก็บนกกัน
หรือเปล่า
เอาเลยครับใส่เต็มคอเลย
ทำไม เร็ว
ไกลแล้วเฮ้ยเฮ้ย
เอาเร็วเร็วเร็ว ตื่นกล่อง
ตื่นกล้อง
เร็ว เร็ว เอาเอาไปอ่านเร็ว เล่นทั้งสี่นี่สุดยอดเลยวันหรอก
สามแต้มครับพี่น้อง จัดไปให้เนาะครับเนาะครับไอ้ไส้นกกระโจมเนาะครับเนาะ หมันบ่หมันเดี๋ยวสิมีคลิปให้เบิ่งพี่น้อง เอา ก่อนจบคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปพี่น้อง สวัสดีครับ